มื่อไหร่จะทำน้ำพริกเขมรคะรอนานมาก วันนี้ฤกษ์งามยามดีมากันค่ะ พริกนี้จะมีชื่อว่าโรโดงคนนี้หม้อหุงข้าวเชื่อไหมว่าเอามาจากเมืองไทย แปด ปีที่แล้ว <laughs> แล้วคือนางสู้ชีวิตมากอยู่กับเรา แปด ปี สี่ร้อยห้าสิบ บาทบิ๊กซีสุรินทร์เพื่อนคู่ใจของเรานั่นเองคือรักมากหุงข้าวเสร็จแล้วมาเตรียมของส่วนอื่นกันเขาหั่นกระเทียมแบบนี้เหมือนจะง่ายกูหั่นแล้วกระจายเปรี้ยดไปเลยอ่ะมีดก็ไม่คมทุบและทุบอีกกระเทียมหอมแดงนะคะ ก็มีพริกสดหรือว่าพริกแห้งก็ได้ตามใจเลย เมนูนี้เมนูที่ลิซ่าแบล็คพิงชอบจุโดงนะคะสุรินทร์บุรีรัมย์นะคะ เมนูดังนะคะคั่วๆให้มันได้สีแบบนี้ไม่ไหม้นิดนึงจากนั้นก็เตรียมเอาไปตำนะคะของเราก็หิ้วมาจากไทยเหมือนที่เยอรมันนะคะ หาปลาทูยากต้องใส่ปลาทูกระป๋องแบบนี้นะคะ ปรุงเกลือรสดีแล้วก็ตำให้มันแหลกๆโอ้ยเละๆตัวเลยที่ไทยไม่มีนะคะ อันนี้ซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตเยอรมันถูกมากต้มกะทิให้เดือดนะคะ จากนั้นเทเครื่องของเราลงไปเลย แล้วก็เติมน้ำนิดนึงด้วยนะคะ พอคลุกคลิก จากนั้นสำคัญมากนะคะปลาร้าปลาร้าปลาร้าจ้ากะทิกับปลาร้าผสมพันธุ์กันคืออร่อยมากแม่ไอพริกโดดลงไปด้วยนะคะ นิดนึงเสียดายไม่มีผักแถวบ้านอยู่ไกลเมืองนะคะขี้เกียจออกไปซื้อ ถ้าจะมีผักชะอมกระถิน ผักแว่นมะเขืออะไรเงี้ยแซ่บมากหน่อยในรวมลุยะนะโมโมบายโมลองไปทำสูตรนี้ดูนะคะ คืออร่อยแซ่บมาก